จ่มหยังอะป้า
อู้ จ่มนำของขึ้นนี่ล่ะ
ฮะ
ของขึ้น
ของขึ้น
เออ
โอ้ย มาซ่างว่าแท้
เอ้า บ่ให้ซ่างว่าสิว่าจั่งใด ของขึ้น มึงซอยกูได้อยู่บ่
สิมาขึ้นหยังกลางเว็น จะเป็นบ้าบ่
โอ้ย มันขึ้นทุกยามแหละ มันบ่เลือกดอกของขึ้นนั่น
ฮะ
มันขึ้นทุกยาม ป๊าด มื้อนี้ของคือขึ้นคักแท้ สิมีเงินซื้อ อยากได้หยังก็คือสิบ่ได้ดอกคือ อู้ ขึ้นคัก ขึ้นคัก เบิ่งครีมอันนี้ก็ขึ้น อู้ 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 ขึ้นแฮง ขึ้นบักคักเลยบาดนี้ เงินก็บ่มี เฮ็ดจั่งใด อยากได้ก็อยากได้ ตายละกู หายืมเขาก็สิบ่ให้ยืมดอกมั้ง
โอ้ย โอ้ย ป้าจ่มอิหยังผู้เดียววะ
ขึ้นแฮง ขึ้นแฮงของ ขึ้น ขึ้น จั่งใดจั่งขึ้นคักขึ้นแน่แท้
จ่มอิหยังขึ้น ขึ้น ขึ้น ต้องไปฟังไกลๆ จ่มอิหยังวะ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดวะ คือมาขึ้นคักขึ้นแน่แท้
เอ้ย
โอ้ย ตาย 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 ตาย
จ่มหยังอะป้า
อู้ จ่มนำของขึ้นนี่ล่ะ
ฮะ
ของขึ้น
ของขึ้น
เออ
โอ้ย มาซ่างว่าแท้
เอ้า บ่ให้ซ่างว่าสิว่าจั่งใด ของขึ้น มึงซอยกูได้อยู่บ่
สิมาขึ้นหยังกลางเว็น จะเป็นบ้าบ่
โอ้ย มันขึ้นทุกยามแหละ มันบ่เลือกดอกของขึ้นนั่น
ฮะ
มันขึ้นทุกยาม
มาซ่างว่าแท้ป้า
เว้าปานมึงซอยกูได้ได้เดียวนี้
โอ้ย คันเจ้าให้ข้อยซอยเป็นหยังสิซอยบ่ได้ ก็ละของขึ้นซื่อ
ๆ เมียมึงสิบ่ว่าบ่
โอ้ย สิว่าอิหยัง เจ้าเป็นบ้าบ่ ไผสิไปว่าอิหยัง โอ้ย ฮู้กันแค่สองคน สิเป็นบ้าอิหยังป้า
ฮู้กันแค่สองคนบัดนี้ มึงซอยกูได้บ่ กูของขึ้นแฮงเด้ช่วงนี้
ได้ เป็นหยังสิบ่ได้ ลุก ลุก ลุกมา
ลุกไปไส
เออ มา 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 มา
มึงสิซอยกูแม่นบ่
ข้อยสิซอยเจ้าเต็มที่เลยป้า
เออ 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 ไป
ข้อยสิซอยเจ้าเต็มที่ มา มาป้า มา มา
กูได้ละมื้อนี้ กูได้แล้ว ไส อยู่ไสล่ะ
พามาป้า พามา ปิดประตูไว้
ไส ไส เป็นหยังคือต้องปิดประตูบัดนี้
ปิดประตูไว้
ปิดเฮ็ดหยัง
ปิดเลยละ ปิดตัว โว้ย
สิปิดเฮ็ดหยัง เอา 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 มันบ่แม่นจังซั่น มันก็นี่ เบิ่ง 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 มาพี้
อิหยังล่ะ
บ่แม่น กูว่ากูมาเอาเงิน นึกว่ามึงเอาเงินให้กู
เงินอีหยัง
เอาของมันขึ้น กูจะไปซื้อครีมแหม
เอ้า
กูหาเงินไปซื้อครีมได้เดียวนี่
เงินมาซื้อครีมแนวใดแนวว่าของขึ้นเนาะ
เอาก็ของราคาขึ้น มึงเข้าใจอีหยังบ่นี่ มึงคิดแต่แนวเดียวละเมาเหล้าละคือแต่อยู่ใต้สะดือนี่เนาะ
เอ้า
จะแม่นเนาะมึงนี่เนาะ
แนวว่าของขึ้นเนาะ โอ้ย
ดีนะ เมียมึงบ่อยู่ บ่ซั่นน่ะหัวมึงแตก ห่ามึง เฮ้ย
แผลใดอีก คันแนวนี้